นั่นทุกคนเด้อมันเรียกมาคุยเลย โอ้ไปแล้วพูดพูดโอ้ พูดพูดพูดโอ้
อืม ตกแต่ช่ำผิดเลย
โอ้หมอพูดแล้วพี่น้อง ใช้บงเนาะใช้มือแล้วบ่ ถอดแล้วบ่ นี่นี่นี่ นี่ นี่แต่ปอกโลด บ่มีผ้าปิดบ่ เอาสบายดีทุกคนนี่มาพบพ่อเฮาอยู่ทงไห้ทงนาเด้อบ่ได้ขึ้นดงเด้อมื้อนี้เด้อ อ่ามาหากินป่าอยู่นี่หนองสะ มาทีมงานสี่คนสามคนเนาะ เพิ่นสิคล้องแฮได้
ลองเบิ่ง
อ่า
ความแง่ครั้งแรกในชีวิตมันเป็นไง
เพิ่นเพิ่นควางแฮครั้งแรกป่าจักสิใหญ่บ่ใหญ่ทุกคนเด้อถ้าเบิ่งนำเดียวว่า
เจอบ่หอลงไฟ
เพิ่นสิมาเนาะเพิ่น เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครั้งแรกในชีวิตนี่
อืม ยังคือว่าช่วงน่ะก็ญาติเดียวขว้างอยู่โหยน่ะดิ
รุ่นเขานะทุกคน
ครั้งแรกช่วงซ้ำมือ
นี่มากับทีมงานนะทุกคนนะเป็นทีมงานที่ว่ากำลังนี้
เอาลองเบิ่งสิมาหรือบ่มาเนาะ
กำลังขึ้นกำลังท้อแล้วทุกคน
บอกเนาะแขมนะเนาะออกแขมเนาะ
ประมาณนึง
เออผู้ดีเป็ดไล่มาเฮ้อเลย สว่า
หมุนดีหมุนดี
หมุนเนี่ยกาวใจ
นะคนที่เจอเลยครับ นะทุกคนนะมาอยู่กับญาติ ยังไม่มา
เอาไม่ดูดงมไหม
ว่าแค่ห้าป่าไปสินะ
แกชงพี่
มาเอาแค่ป่า
<laughs>
ไป
แกชงลงบ่
เกณฑ์ไหม
โอ้ยมันลึกอยู่นี่ล่ะ
คานี่
คันมันทึกมันก็ดองได้แล้ว
เออดอง
มันบ่ถือบ่ฉาวามึงประมาณเลย
ตาต้องไปต้องมาเขาส้นจุดใดจุดหนึ่งรถนี่นะ
เฮ็ดนี่ยังโหนั่นโอเคนั่นน่ะ อ๋อ
เดี๋ยวไฟลง
บ่ลงก็หามลงอยู่เห็นได้ดูถือบ่
ร้อยเปล่าทุกคนเราเล่นนะ ได้ร้อยบ่
ยังขาวๆอยู่ป่าตายบ่เฮ้ย บ่โนเก ป่าตายบ่นั่นน่ะ <laughs> คิดว่าป่าตาย โอ้บ่ทันทาย ทายโลโล
แล้วแม่บ่ต่ำมันยกไหวๆโลด ทีเยอะมันจึงบ่เฮา
บ่มี
ไอ้ตัวหนึ่ง
โอ้มาเลย
ยา
ขว้างช่องเธอว่าไผว่าป่าตายนี่
คือโล เอาบ่
เอาเอาแล้วมันซื้อเอาละ ปล่อยปีนี้นะบ่นี่นะ เออคือว่าใหญ่นะจำป่า
ง่ายเลยอันนี้นะยับมาตุ้ย
เอาป่าช่องปีเองซ้ำนี่ได้
ใช่น้ำยามมันตายเนาะ
ไปกินน้ำน่ะ
ดองได้ใช่น้ำนะ
เออมันดองรถน้ำสิดองไว้ใช่ สิบเมตรถูกบ่
นี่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  อ๋อดองเลยฮะ เห็นปลาคอดองขึ้นน้องน้อยนี่ รอลุ้นน้ำเดียวเบิ้ง โอ้นี่ดูดลอยอยู่นี่ <laughs> มาเมนโอเค ลงเลยนะมา เอาเลย เดี๋ยวคุ้นๆอยู่นี่ เบิ้งสิลกจับเบิ้งทุกคน จับเบิ้งซ้ายนี่ ฮะเห็นแต่จะขิงเพิ่น ฮะ นั่นทุกคนเนอะ มันรีบมาคุยเลย โอ้ไปแล้วพูดพูดโอ้ พูดพูดพูดโอ้ ว่ายี่ลงงมประธานลงช้ำ ควางแง่ ควางแง่ลูกจะเออ ควางแม่กูสิรักอยู่แถวนี้นี่ โอ้ท่าน ดองแม่ตุย ไอ้ดูมันไหวได้ควางก็ดึงกึบรูรายน้ำตื้น ติดติตีงนี่เห็นบ่ คนมันมาน
โอ้ผ่านเบา
อืม
ผ่านจะเกิดน้ำเสือบ่
ใช้จักโต โอ้ตัวใหญ่เติบ อืม โอ้เป็นมานได้ ผู้ดีสำนี่ผู้ดีก้อยเลย
เกิดน้ำเสือบกลี
อย่าตัวใหญ่ได้ได้เจ้าของมัน อันนั้นได้ฮะ เจ้าของมัน นาบีได้
โอ้อะไรถูกอ่ะ คอยคอยคอยความนี้ เวลาก็ ต่อนะครับผมประจำ
ดึงมาดึงมา
เอาก็จำแบบประตู
ละปล่อย น้อยละบ่เอาเนาะ
มันรูดมือ
เออรุ่นมือเนาะ
เอาตัวเองมาจะไม่เอาได้ตรงไหน เพราะว่าไม่วางไปถึงที่เอา
ลองดูลองดูลายอยู่ได้ ตัวน้อย ต้องดูด
แง่คือมัน
<laughs>
คือเอา มันยามคือเลยสิ
งมแล้วนะดูดมึง ดองเลยห้ามมาโลด
นี่นี่
อ่า ดูดล้าง เอา ดอง
กันเฮานะต่ำอยู่
ตัวน้อยเนี่ยมาเฮ้ย
เลยหมดถึงจริง
อืม น้อยนี่เนาะ ฮะ
เนี่ย
โอ้ย ตัวน้อย มานอยู่ตัวน้อย มันมีหลายรุ่นเด้ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่รุ่นกลาง สองโต ปลากินเล่ปลากินหญ้า อ๋อ
น้องเขา
แล้วสี่ห้าตัวละ
ปล่อยเมียอยู่ครับ
กุ้งกุ้งกุ้ง
ยังเลยลงทำขึ้น
เดี๋ยวขึ้นนั่นแหละมันจึงถือ
พุ่งก็มีเรื่องจริง
เออก็มีเลย
มาไม่เนี่ยนะ
เหี่ยวเอ๊ะ เอา ถือตัวใหญ่ จำแข้ง
ตำจนก็แซ่บ
อืม อืม มาเรื่องต่ำเลยต่ำเลยนะ
คนง่าย
อืม คือดูปลาใหญ่ อืมหมานหมานพี่น้องหมาน
โตละสิ
มาหนุกดิ ผู้ แล้ว
ปลาก็บ่เป็นไป
นิ้วมือเดียวเลย
ถึงหอตี
พาหมอมา อัด
ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้
มันมาสู้เราที่ คือมาโผล่
เนี่ยเนาะ
เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้มาสู้เรา
แต่น้ำเอา มันลงน้องกูเดี๋ยวนั้น
เออ
ไม่ใช่น้อง
โยยังบ่ได้ดู
แน่ดองไปเลยตุ้ย
จับก็ได้คุ้มเนาะ
ปล่อยจากทงนี่นะพี่
จับ
มันตัวจะตายเลยนะเสียละ
อืม
อืม ตกแต่ช่องเพจหัวใหญ่
ยังปลาแล้ว
ตกแต่ปีปีนี้นะ
อ่ะนี่ก็เสาแล้วทุกคนเด้อ มันได้ พอกินเลย กาสิบ่ได้เฮ็ดกินได้อยู่ท้องนาสิเฮาเมื่อบ้านพุ่นแหละ สิเฮ็ดกินอยู่บ้านเพราะว่าอยู่นาเครื่องมันบ่ครบ
มันบ่มี
ได้บ่ได้
อย่างนี้ก็ได้กองแนวอยู่
โอ้เหินละใหญ่เนาะเหิน สูงเลยติ ไผจะเฮ็ดกินเนาะ ดูดเลยเนาะ อืม
แม่งยิ่งมาบ่
ปลาแกนแลบ ทำเมนูก้อยได้เนี่ย
ไม่ใช่แหละ เดี๋ยว
แม่นบ่
แมน อืม
ของแต่ง
โอ้มันบ่แม่นรุ่นบิดตัวหรือบิดออก เฮ็ดบงกับลมบ่นี่
บ่งมันชนะ
ที่ดินคู่ลงมาแล้วติ
ใช้น้ำปลาบ่ชุดนั่นเลย
เหมือนเจียวเขาปีทำไม
อืม มามาละนั่งได้
เขาบ้านเอาเขาบ้านเอา
ปาเถอะ
หมักลีมาโฮมนี่
ขี่
อ๋อพักเนี่ย
เออโอ้ยหนูเกี่ยวหน่อยอยู่เลยนะ
นี่ เออขากะเลยเลย
เดี๋ยวแต่ว่าบุปั่นใช่นะ
ลมเลยช้
ขากะเลยขากะเลยนี่ ขากเลยทีมงานคือเก้า
อ๋อ แล้วคนเวทของงานแล้วแกก็ซื้อมาโลด
อยู่บ้านมันนี่ อืม บ่แม่นอยู่ป่าอยู่บ้าน
งานน้อยก็เป็นสิ อืม งานน้อยใช่ บ้าขยันกินบ่หมด
เหนียวยังเขาคุณเนาะ ทำปาก
เรื่องของข้าว
แล้วมันติดคอแล้ว
อืมบ่แซ่บมันยังต้มมันอะชีนมันเอา ขาดยัง บัดน้ำมันโอเค ใช้ตุ้งโหนเลยล่ะอีบ่
มันกินมะกะทินมากกว่า
แล้วอูมามิ
เมื่อบอก
อ่า
บ่ ทอดกินหินเลย
อืมเขากูอยู่พี่โนะลืมมามา
โอ้บ่เยอะเดี๋ยวกินเขาโห
อืมที่พอนั่นแล้ว
เที่ยวมาติด
อืม
เป็นหวังนี่
เขาบ่แชบนะเขาให้
คนละครึ่ง คนละครึ่งเลยแต่ว่าใช้น้ำละลายหนึ่ง
ว่า เบิ่งโห
เบิ่งขี่
เทปาก
บ่ได้ตั้งเลย
เทป่า
กับโหนะ
ประจำนี่นี่ก็ได้บ่เฮ้ย
อืม อืม
อืม
ฮะ เมื่อแห้งเลยเนาะผมได้เช้า เอาแฟนหนังอยู่
วะเอากินแล้วเลยทุกคนเลย เลยทีมงาน
กินอย่างจอกๆ
ยังกินอยู่กินเม้งต่อได้นะ ทั้งเม้งได้ทั้งต้มปลาได้นี่ เอาเช้าก่อน กุ้งโบราณกินน้อย
ก็มากระทิมเสียบสิ
อืม ฮ่าแซ่บทุกคนเลยชุดยอดชุดยอด
เผ็ดเนาะ แปดโลว่าคือว่าหมอคิดกันนะ
โอเคแซ่บบ่
เขารักกันบ่หมดอยู่
อิ่ม เอานี่ซีปิ๊บคลิปสำนีเด้อทุกคนเด้อ ขอลาไปก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้าอีกนะ